สวัสดีครับพบกับเซียนนันนะครับ เซียนนันจะมา สาธิตครับ วันนี้จะมาสาธิตการ ปอก มะคาครับ มะคาเดเมียครับ ปอกง่ายๆครับ ครับมะคาครับ เราต้องทุบใช่ไหมครับ แต่มี วิธีใหม่ครับ นี่ใหม่ครับ ติดตามเซียนนันไม่ผิดหวังครับ นี่นี่ครับ นี่ครับก่อนครับใช้จากคิมล็อกครับ ล็อกครับ ปรับเลยครับปรับคิมล็อกครับ ปากคาครับ เดี๋ยวไม่ได้ครับ เรื่อยครับ ไม่ได้ครับ เรื่อยครับปรับเรื่อยครับ ปรับเรื่อย จะปรับนะครับ เรื่อยครับ ครับล้าวครับเริ่มล้าวครับ ครับโอ้มันไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบาย ครับนะครับเริ่มล้าวแล้วครับเริ่มล้าวแล้ว ครับเนี่ยผมล้าวรอยล้าวแล้วครับรอยล้าวแล้ว หนีไปเรื่อยๆครับ ครับเห็นไหมครับรุดแล้วครับโอ้โหแตกแล้วครับ แตกครับแตกแล้วครับ แตกแล้ว ถ้าไม่นั่นก็ไหมครับเห็นไหม อาบเลยครับเห็นไหมครับ ครับแตกแล้วครับ ครับครับแตกแล้วครับ เรียบร้อยครับ ลูกใหม่ครับ ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจดูดูลูกไหมครับ หมดหรือยังครับ อืมเอามีแล้วแล้ว มาครับลูกใหม่ครับลูกใหม่ครับ ทีนี้ไม่ต้องใช้แรงครับ ไม่ต้องแรงครับ ปรับครับปรับเลยปรับเลย บีบครับครับ เดี๋ยวครับอย่างนี้นะ ปั๊บเลย ปั๊บครับโมแตกแล้วโอ้โหสุดยอดครับ นะครับหนีไปเรื่อยหนีไปเรื่อยครับ หนีมาก่อนแล้วเดี๋ยว จะออกได้ครับปั๊บเห็นไหมครับแตกครับ ครับผมครับผมครับเนี่ยครับผมครับผมครับผมครับครับกินเถอะ อะไรครับ อ่ะ อย่าลืมนำไปใช้นะครับ ติดตามเซียนนันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ